อยู่พม่าน่ะ
ไม่รู้จัก
ที่เนี่ยรู้จักไหม
นี่รู้จักสิที่อยู่ที่บ้าน
รู้จักบ้านพี่อยู่สุโขทัย
โอ้ยสุโขทัยมันใกล้ไป
ขอบ้านพี่ไฟไหม้
เออนี่แหละนี่นี่นั่งรถทัวร์ไปดิเขาเปิด
ขอลามาไกลถึง ถิ่น
เขาเขาเปิดไอ้รถทัวร์ไง เขาเปิดรถทัวร์เขาเปิดอย่างนี้แหละเออ
นะอ่ะ นี่ไม่ได้อยู่สุโขทัยเรากันน้ำยังเหลืออยู่เลย
เฮ้ย เฮ้ยที่เนียน
ฮะ
ไอ้เพลงนี้เขาเปิดไอ้รถทัวร์เขาเปิดดิ
เหรอ
อ๋อ
อ๋อเปิดที่ไปไปลงแม่สายเนาะ
อ่า
เราไปเที่ยวนู่นไอ้ไอ้ดงขี้เหล็ก
อ๋อ
ข้ามแม่สายไปพม่า
อ๋อ
อืม
เออเขาจะเปิดเพลงเนี้ยบ้านพี่อยู่สุโขทัยน่ะ
เพลงเนี้ย อ๋อ
อ่ะ
เออ
โอ้
เป็นพระเนาะเขาเปิดเขาเปิดให้ไอ้ไอ้คนนั่นไปเยอะเนาะ
อืม
นั่งรถข้ามคืนเนี่ยจากกรุงเทพไปหมอชิดน่ะ
โอ้
ที่นั่นว่าจริงไหมล่ะ
อ่าใช่
หมอชิดไปถึงแม่สายนี่สามโมงเช้าดิของวันน่ะ
สามโมงเช้าเหรอ
โอ้
เออ
โอ้ไกลเนาะ
โอ้
อืม
แม่สายเชียงรายดิ
แล้วมันมันมันเกี่ยวอะไรกับเพลงเนี่ย
มันพันกิโลอ่ะ
มันเปิดไง
เหรอ
มันเปิดมันมันมันเปิดให้คนฟังไงคนฟังก็ฟังคนรับก็รับไง
สุข เหรอสุขสุโขทัยระทมเหรอ
เออสุโขทัยรถทมนี่แหละไอไอสายันนิรันดรเนี่ยที่
เหรอ
ที่ร้องอันนั้นใช่
อืม
อืม นี่อันนี้เป็นพระเที่ยว
อ๋อ
แต่เข้าภาษาเรียนเออเรียน
อืม
จะต้องทำเอกเนาะสามปีจะต้องทำเอก
อ๋อ อืมเก่งเนาะ
เหรอ
วัดลาดพร้าวเด้
อ่า
เหรอ
เออวัดลาดพร้าวบึงกุ่มเด้
โอ้วัดมะพร้าวเหรอ
ก็อยู่กรุงเทพเนาะ
เออกรุงเทพเด้ที่เนี่ยรู้จักไหมวัดลาดพร้าวน่ะ
เออใช่ใช่มะพร้าว
เออ เขาบอกสามปีมีใครเรียนจบอ่ะ
เหรอ
อืมเก่งเก่ง
มันทำเอกเด้
ไม่สอนนะ
อืม
เออ
ด็อกเตอร์อะ
พี่ชาวเรียนจบไหมล่ะ
เป็นด็อกเตอร์นะ
ผมเรียนอยู่ปีเดียวปีเดียวผมเรียนทำตี
อืมเออ
ไม่ไม่กี่ปีก็จบด็อกเตอร์เนาะเป็นด็อกเตอร์เลย
ถ้าเรียนถ้านี่เรียนเรียนอภิธรรมดิ
เหรอ
รู้จักไหมอภิธรรมอ่ะ
เออไม่ไม่ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอก
ที่ที่เรียนรู้จักไหม
ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอก
อภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นะชาวรู้จักไหมบวชอ่ะที่ชาวเคยท่องโกศลาธรรมา
เออโอ้น่ะ อืม เออเนี่ย
ที่
อ๋อ
อ๋อเรียนอภิธรรมเหรอ
มันมีเจ็ดบทน่ะ
อ๋อ
ที่ชาวรู้จักไหม
เออ
รู้
เอออันนี้เรียนมาจบแล้วนี่
เอออภิธรรมเจ็ดบท
นะ
เหรอ
อืมอันนี้เรียนมาแล้วดินี่
อืม
เขาเรียนไอ้ ภาคไอ้นั่นไง เรียนพระวิธรรมก็เรียนไอ้บาลีเนาะ
อ๋อ
ก็เรียนบาลีไอ้พวกไอ้ไอ้สามประโยคหกประโยคเจ็ดประโยคเนี่ย
โอ้
เขาเรียกว่าเรียนบาลี
อืม เรียนบาลีเหรอ
เออ
อืม
ถ้าเรียนพวกวิธรรมนี่
อ๋อที่ตัวว่าประโยคประโยคประโยคหนึ่งกับสองนะ
เออ
เรียนเรียกเรียนเรียนบาลี
เออเรียนบาลี